ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆจากนักเขียนที่น่ารักที่สุดคนนี้ แอดขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทุกท่าน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับคำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน อาจจะมีพฤติกรรมรุนแรง และคำพูดที่ไม่สุภาพ สอดแทรกในเนื้อหา เรื่องราวที่สร้างสรรค์ขึ้นนี้ ล้วนแต่เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น เพื่ออรรถรสในการรับฟังเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิง ถึงสถานที่หรือบุคคลใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่ เก้าสิบสี่ มุมร้ายของคุณคราม ผมเดินเร่งฝีเท้า เร็วจนสุดความยาวของท่อนขา และสุดพละกำลังของตัวเองที่มี เพื่อตามใครอีกคนที่เดินรุดหน้ามาก่อนแล้ว เพราะความเข้าใจผิด จนมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องทำงานของท่านประธาน ที่ตอนนี้อารมณ์เหวี่ยงจัด จนใครก็สู้หน้าไม่ติด ผมหยุดนิ่งทำสติอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองที่ลูกบิดประตู เมื่อได้ยินเสียง โครมครามโครมคราม เหมือนกับการทำลายข้าวของที่ดังออกมาจนถึงข้างนอกนี้ ถ้าให้เดา สภาพห้องในตอนนี้ คงเละไม่มีชิ้นดีไปแล้ว ผมเอื้อมมือไปแตะที่ลูกบิดประตูที่เย็นเฉียบ เทียบเท่ากับบรรยากาศภายในของห้อง ที่ผมกำลังจะย่างกลายเข้าไปอยู่ในขณะนี้ ไอเย็นๆจาก air condition ที่เหมือนกำลังจะเพิ่มความเย็นขึ้นเรื่อยๆ จนอุณหภูมิเริ่มถึงขีดสุด จากพลังวิญญาณที่แผ่ซ่านออกมา ของเจ้าของอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่านไปด้วยเพลิงแห่งบรรลัยกัลป์ ผมหันหน้าหันหลัง มองไปเห็นคุณวิมลเลขากำลังส่ายหน้าดิกดิก คล้ายกับพยายามห้ามไม่ให้ผมเข้าไป หันไปอีกทางหนึ่ง ผมมองเห็นมุมปากเหยียบยิ้มกับสายตาเย้ยหยันอย่างผู้มีชัย ของผู้ชาย ที่ชอบหาเรื่องผมคนนั้น ชายสูงวัย ที่กำลังยืนกอดอกอยู่ตรงทางโค้งมุมกำแพงนั่น ซึ่งผม จะไม่ยอม ให้มันเป็นอย่างนั้นแน่ ผมจะไม่ยอมเป็นผู้แพ้ใคร ผมจะไม่แพ้ ให้กับใคร ต่อไปนี้ ผมจะไม่ยอมแพ้ใครอีกแล้ว ผมตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป ทันทีที่ใบหน้าของผมสัมผัสกับไอเย็นจากอุณหภูมิต่ำสุดภายในห้อง ผมแทบจะจับไข้ไปเลยในทันที เพราะนี่มันไม่ใช่อากาศที่เย็นธรรมดา แต่มันเกิดจากการปล่อยพลังวิญญาณของครึ่งมนุษย์ ที่กำลังแผ่ออกมาด้วยอารมณ์โกรธจัด เหมือนกับคน ที่ความดันเลือดสูงที่กำลังพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนยั้งไม่อยู่ กลิ่นเหม็นอับฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งห้อง ที่เกิดจากภูตวิญญาณทั้งสี่ ที่กำลังล่องลอยอยู่เหนือร่างกายของเขา คุณโกรธให้ผม มากมายขนาดนี้เลยเหรอครับ ผมลาออกจากงานก็ได้นะ ถ้าคุณต้องการ คุณคราม คุณต้องการอะไรจากผม คุณบอกผมมาสิ อย่ามาปิ้นปล้อนกับข้า น้ำเสียงกดต่ำที่แสนจะน่าสะพรึงกลัว ยิ่งกว่าเสียงใดๆในโลกที่เคยได้ยินมา ดวงตาวาวโรจน์สีแดงเลือด ที่จดจ้องเขม็งเข้ามาในดวงตาของผม น่ากลัวจนอยากจะร้องไห้ กลิ่นคาวเลือดพวยพุ่งจากลมหายใจ และกลุ่มควันสีดำขมุกขมัวพ่นออกมาในทุกครั้งที่ขยับปาก เปล่งออกมาเป็นคำพูด ชั่วพริบตาเดียว เขาก็หายตัววับเข้ามาประชิดตัวผม แล้วกระชากคอเสื้อ ก่อนจะเหวี่ยงร่างของผมไปติดกับประตูอย่างแรง ความจุกเจ็บแน่นขึ้นมาตรงกลางหลังทะลุผ่านมาถึงตรงกลางอก มันเหมือนทำให้หัวใจของผม กำลังหยุดเต้นไปชั่วขณะ ก่อนที่ร่างบางของผมจะร่วงลงสู่พื้นกระเบื้องอันเย็นเฉียบ จุก ไม่มีคำพูดใดๆจะอธิบายออกมาได้ นอกจากน้ำตาที่ค่อยๆไหลออกมาช้าๆ อย่างไม่ฟูมฟาย ความรู้สึกเหมือนถูกคน ที่กำลัง ขับรถทับมาเหยียบให้ตายคาที่ มันเป็นแบบนั้นเลยจริงๆ ร่างเล็กของผมไหลเอื่อยลงมานอนตะแคงซ้าย กับพื้น หลังก็พิงประตู เหยียดร่างที่ไร้เรี่ยวแรงไปคนละทิศละทาง เท่าที่ร่างกายจะทิ้งตัวลงไปได้ ดวงตาของผมจ้องมองใบหน้าของผู้ชาย คนที่คอยปกป้องผมมาตลอด บัดนี้เขา กำลังเงื้อมือขึ้นรวบรวมเอาก้อนพลังอะไรบางอย่างมาไว้ในอุ้งมือ หมายจะซัดมันใส่ลงมาที่ผม อย่างเต็มกำลัง คุณจะฆ่าผมได้ลงคอเชียวเหรอ ผมหลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้น้ำตามันไหลลงมาอาบเปลือกตาด้านบน แล้วไหลลงสู่เปลือกตาด้านล่าง จนนองสู่พื้น แล้วอย่ามาเสียใจ กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำลงไปทีหลังก็แล้วกันนะ คุณคราม ลาก่อนครับ ผมส่งกระแสจิตสุดท้ายไปให้เขา ก่อนที่จะดับจิตวิญญาณของตัวเองไป เพื่อ ที่จะไม่ต้องรับรู้ถึงเหตุการณ์อะไรต่อไปจากนี้ จะปล่อยให้ก้อนพลังวิญญาณของเขานั้นพุ่งเข้ามาทำลายตัวผมได้อย่างอิสระ โดยไม่เรียกร้องอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง ทันใดนั้นเอง ร่างสูงของใครคนหนึ่ง ก็มาปลุกพลังจิตของผมที่กำลังดับจิตตัวเองลงไป ก่อนจะเงื้อมือซัดพลังวิญญาณของตัวเองออกไปเพื่อปกป้องผม จากคุณคราม อเล็ก นี่หลานกำลังจะทำอะไร จากนั้นหมอกควันสีดำก็พร่ามัว กลิ่นคาวเลือดที่เหม็นฟุ้งระอุ อุณหภูมิต่ำที่เย็นจับขั้วหัวใจ และดวงตาวาวโรจน์สีแดงเลือด ทุกอย่างพลันดับสลายไป ภายในไม่กี่วินาที ผมลืมตาพรึบขึ้นทันที แต่ยังไม่สามารถขยับตัวลุกหรือทำอะไรได้เลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ผมแทบตั้งสติไม่ทัน แต่สิ่งที่ผมยังจำติดตาอยู่คือภาพที่อัลการาฟาคราม อเล็กซานเวีย กำลังจะเงื้อมือฆ่าผม และความรู้สึกเจ็บสาหัสปางตาย มันเป็นยังไง ผมจำมันได้ดี และคำพูดของผู้ชายคนนั้นคือ อาบอกหลานแล้วไง ว่าให้สละมังกรตัวนั้นซะ คำพูดคำนี้ มันก้องอยู่ในหูของผม สละมังกร ตัวนั้นงั้นเหรอ ผมตื่นลืมตาขึ้นมาอีกที ก็พบว่ามีสายระยงระยาย เต็มไปทั่วร่างกายของผมอีกแล้ว ตั้งแต่ที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิต กี่ครั้งแล้วที่ต้องเจ็บตัว และต้องมาอยู่ที่นี่ คุณโบจุนยังไม่ฟื้นเลยแก จะเที่ยวถามอะไรของแกนักหนาคราม ก็บอกว่ายัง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  ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ เออเออ แค่นี้แหละปะโถย ให้มันได้อย่างนี้สินะ เสียงของคุณหมอโจเซฟ เสียงที่ผมคุ้นเคย อีกหนึ่งสิ่งที่ยังยืนยันได้ก็คือ ผมยังอยู่ใต้อานัตของอัลการาฟาคามอเล็กซานเวีย แบบหนีไปไหน ไม่รอด เมื่อไหร่คนอย่างผม จะหนีจากคนอย่างเขาพ้นไปสักทีนะ เอา คุณโบจุน ฟื้นแล้วเหรอครับ อย่าเพิ่งบอกเขานะครับ ผมขอพักสมองก่อน ผมรีบเอ่ยปากห้ามในทันที ไม่ให้คุณหมอกระทำการใดๆเพื่อส่งข่าวให้คุณครามทราบ เรื่องที่ผมฟื้นแล้ว เมื่อเห็นเขากดโทรศัพท์ทันทีที่เห็นผมตื่นลืมตา และคุณหมอก็ยอมทำตามคำขอของผมแต่โดยดี เฮ้ย ถึงจะเห็นแก่เพื่อนสักแค่ไหนก็ตาม ผมก็จะเห็นแก่จรรยาบรรณแพทย์ก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณนะครับคุณหมอโจเซฟ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้หนักเลย ผมเงียบกริบไปเลย ได้ยินแต่เสียงเจ้ยเจ้าของคุณหมอที่พูดไม่หยุดปาก พอเขามองเห็นแววตาอันแสนเศร้าของผมแล้ว ถึงได้หยุดพูดไป เออ ถ้าอย่างนั้นผมขอตรวจร่างกายคุณโบจุนให้ละเอียดอีกครั้งนะครับ ถึงจะบอกได้ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง และก็จะบอกกับคำเขาว่า อย่าเพิ่งมา โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ งั้นผมขอตัวไปเอาอุปกรณ์เสริมก่อนนะครับ เชิญครับคุณหมอ ผมตอบออกไปด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ก่อนที่น้ำตาจะไหลรินออกมาบางเบา นี่น้ำตาของผมมันไหล ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย บ้าจริง ไง ไอ้มังกรตัวร้าย ได้ยินเสียงคุณโบจุนแล้วนะ เขาปลอดภัยดีแล้วล่ะ แล้วก็อย่าพึ่งมานะ ขอย้ำว่าอย่าพึ่งมา ตามนี้ โอเค ฉันรับปากคุณโบจุนไว้แล้ว เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดู ขอบใจนะ อุ๊ยตาย ขวัญเอ้ย ขวัญมา มีพญามังกรไฟมาบอกฉันว่าขอบใจนะ ด้วย เออ แค่นี้แหละ มานานแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณโบจุนเขาสงสัยเอา อืม ผมพักร่างกายอยู่ที่นี่เป็นเวลานานมาก หลายเดือนเลยแหละ อวัยวะภายในฉีกขาด เทียบเท่ากับคนที่ตกมาจากตึกสูงหลายชั้นเลยก็ว่าได้ เอากระฟาคลามไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลยสักครั้ง ตามที่ผมขอ จนตอนนี้ ผมก็ดีขึ้นมากแล้ว แต่จิตใจมันยังคง คุณโบจุนจะไม่กลับไปทำงานที่เคนโจกรุ๊ปอีกแล้วเหรอครับ ไม่ครับ แบบนี้ ก็ไม่ได้เจอกับเจ้าครามเลยนะสิครับ มันเป็นความต้องการของเขาอยู่แล้วล่ะครับ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น คุณหมอบอกว่าผมเย็นชามาก มันก็ไม่เชิงหรอกนะ เพียงแต่ผมแค่ยังไม่อยากพูดอะไรมากในตอนนี้ ผมอยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากรับรู้อะไรเลย พูดเพียงแค่นั้นแล้วผมก็เงียบไปไม่ได้พูดอะไรต่อ ได้ยินแต่เพียงเสียงของคุณหมอถอนหายใจออกมาก็แค่นั้น กลับมาเจอกันคราวนี้ ผมไม่มีเรื่องอะไรจะซักถามเซ้าซี้คุณหมอเหมือนครั้งก่อนๆ ไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้ผมอยากรู้ จนดวงตาเป็นประกายวาววับอีกต่อไปแล้ว ใครบอกคุณ ว่าผมต้องการอย่างนั้น คุณคลาม ผมหันควับทันทีที่ได้ยินเสียง ผู้ชายที่ทำร้ายผม เขามาปรากฏตัวต่อหน้าผม หัวใจที่ไม่เคยรักดีดวงนี้ ยังคงเต้นรัวทุกครั้งที่ได้เผชิญหน้ากับคนอย่างเขา ดวงตาของผมเบิกโตด้วยความตกใจ และในขณะเดียวกันก็เกิดคำถามว่า ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้ ผมสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าถ้าเขาไม่โผล่หน้ามา ผมก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อของเขาอีกเด็ดขาด ซึ่งผมก็ทำได้จริงๆ แต่วันนี้ เขามาแล้ว ใครเป็นคนบอกคุณว่าผมไม่อยากเจอคุณ โบจุน ใครบอกคุณ การกระทำของคุณมันบอกผม และสิ่งที่การกระทำของคุณมันบอกผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ แม้แต่ตัวคุณเอง ก็ยังไว้ใจตัวเองไม่ได้เลย เราทั้งคู่จดจ้องมองเข้าไปในดวงตาของกันและกัน อย่างไม่มีใครยอมใคร ผมไม่กลัวคุณอีกต่อไปแล้วคุณคลาม เออ แกมานานแล้วหรือยังคราม กินอะไรมายัง เสียงของคุณหมอโจเซฟดังสวนขึ้นมาพอดีในระหว่างที่เรากำลังฟาดฟันกันอย่างดุเดือด พร้อมกับเสียงหัวเราะกลบเกลื่อนอย่างแถไถไปเรื่อยตามภาษา ทำให้ผมกับคุณครามละสายตาออกจากกันไปได้ในที่สุด โจเซฟ คืนนี้ฉันจะนอนที่นี่ คำพูดน้ำเสียงกับแววตาของคนขี้โกงอย่างเขา มันทำให้หัวใจของผมเต้นระส่ำไม่เป็นจังหวะ ผมขอตัวกลับห้องของผมก่อนนะครับ คุณจะรีบไปไหนแล้วครับคุณโบจุน แค่นี้คุณยังพักผ่อนไม่พออีกเหรอ งานการไม่คิดจะกลับไปทำเลยหรือไง น้ำเสียงและคำพูดของเขา เริ่มเปลี่ยนไปจากตอนแรก ที่ดูเหมือนว่าอ่อนมาให้กับผมตั้งแต่เดินเข้ามา จนตอนนี้ เขาคงเริ่มจับจังหวะการเต้นของหัวใจ กับอุณหภูมิสูงๆต่ำๆภายในร่างกาย ที่มันไม่ปกติของผม และจากการประเมินอัตราของพลังการต่อสู้ของศัตรูของเจ้ามังกรตัวร้ายแล้ว ตอนนี้ คงจะรู้ว่าผมเริ่มหวาดกลัวเขาข้างในใจลึกๆแล้วล่ะ คุณหมายความว่า ยังจะให้ผมกลับไปทำงานที่นั่นอยู่อีกเหรอครับคุณคราม ผมอยากให้คุณกลับไปอยู่กับผม ทำไมผมต้องกลับไปอยู่กับคุณด้วย เพราะว่าคุณเป็นเมียผม เมียของคุณตายไปแล้วตั้งแต่วันนั้น ไม่ใช่เหรอ เอาการาฟาครามอเล็กซานเวีย ถึงแม้ว่าใจของผมและร่างกายของผมมันจะสั่น ด้วยความหวาดกลัว อยู่ในใจลึกๆ แต่ตอนนี้ ผมเข้มแข็งมากกว่าเมื่อก่อนแล้วนะ จะบอกไว้ให้ จบไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับ สำหรับนิยายเรื่องจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกหรือเปล่า หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะมีความสุขในการรับฟังนิยายของแอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าก่อนใครนะครับ บ๊ายบายนะครับ ฝากติดตามนิยายของช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ